มนต์พระกาฬมนต์มหาสะท้อนย้อนกลับ ทำไมหลวงพ่อกวยจึงจะต้องเอามาใส่ในวัตถุมงคลของท่าน และนอกจากหลวงพ่อกวยแล้วยังมีเกจิอาจารย์ท่านใด ที่ใช้มนต์พระกาฬอีกไหมเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ชอบในเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับเรื่องราวของพระเกจิคณาจารย์นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่อง มนต์พระกาฬนะครับหรือมนต์สะท้อนย้อนกลับในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับได้นำมนต์ชนิดนี้นะครับมาใส่ในวัตถุมงคลบางอย่างของท่านเข้าไปด้วยนะฮะ ถามว่าทำไมจะต้องใส่นะครับแล้วท่านสอนลูกศิษย์ที่ใช้วัตถุมงคลของท่านอย่างไร ยิ่งถ้าเป็นคนสมัยโบราณเนี่ยมันจะมีการทำของ ที่เขาเรียกว่าคุณไสยคุณคนอะไรพวกนี้นะครับ มนต์พระกาฬก็จะทำหน้าที่ เหมือนกระจกเงา ห่อหุ้มตัวเรา ทั้งบนอากาศคือรอบทิศ แล้วพลังที่ไม่ดีเช่นการกระทำคุณไสยการทำคุณทำของหรือว่าการให้ร้ายป้ายสีอะไรก็ตามที่มันเป็นพลังทางด้านลบนะครับ เขาส่งมาเนี่ย ด้วยอำนาจของมนต์พระกาฬหรือมนต์สะท้อนย้อนกลับเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับไปหาคนคนนั้นซึ่งเป็นจุดต้นตอ นะครับ อย่างเช่นเราทำตัวดีๆอย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยสมมุติว่าไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกันเช่นเพื่อนบ้านเราเนี่ย เปิดเพลงเสียงดังเราไปบอกเขาดีๆเนี่ยลดเสียงให้หน่อยครับ จะหลับจะนอนหรืออะไรแทนที่มันจะเห็นใจมันเสือกแกล้งเราซะอีกอย่างเงี้ย ถ้าเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับแล้ววัตถุมงคลที่เราห้อยเนี่ย ซึ่งไม่แน่ใจว่าท่านใส่รุ่นไหนไว้มั่งนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยส่วนมากท่านจะใส่ไว้นะ สำหรับมนต์พระกาฬนะครับส่วนวัตถุอื่นๆก็ต้อง ไม่แน่ใจว่าจะใส่ทุกรุ่นหรือเปล่านะครับเพราะเนื่องจากไม่ค่อยจะมีการบันทึกไว้นะฮะแต่เหรียญเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเหรียญพวกหลังยันหลังหนุมานเนี่ยหมายถึงที่ทันท่านนะ ส่วนที่ย้อนยุคส่วนที่อะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะมียุคใดสมัยใดที่จะมีเกจิท่านใดที่สวดมนต์พระกาฬบรรจุไปให้หรือเปล่านะครับแต่ที่ทันหลวงพ่อเนี่ยมีแน่นอนนะครับคือท่านป้องกันใครเขาจะมารังแกลูกศิษย์ท่าน อย่างที่บอกครับเคสเช่นว่าเพื่อนบ้านเปิดเพลงเสียงดังแล้วเราไปขอร้องเขาดีๆเนี่ยแทนที่เขาจะเบาให้เขาเสือกแกล้งเราซะอีกวันหลังหาเรื่องแกล้งเปิดเพลงหนัก ดังกว่าเก่าเข้าไปอีกเนี่ย นี่แหละครับคือการเป็นคนดีหลวงพ่อกวยก็สอนเราประเภทที่ว่าไม่ต้องไปทำใส่เขานะ เองก็ทำใช้ชีวิตของเองไป ก็คือใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นใครแกล้งเรามาแรงยิ่งพลัง มิจฉาทิฏฐิมาแรงเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะถูก มนต์พระกาฬสะท้อนกลับไปแรงเท่านั้นเหมือนเขาฉายเราด้วย แสงไฟฉายนะครับแสงที่สะท้อนกลับไปมันก็จะเบาหน่อยแต่ถ้าเขาเสือกฉายเราด้วยสปอตไลท์นะครับ เขาก็จะถูก ฉายแสงกลับไปด้วยสปอตไลท์ของเขาเองกลับไปแยงตาทิ่มตาของเขาเองนะครับโดยที่เราอยู่ของเราเฉยๆ ทำจิตของเราให้แบบปกติสุขนะครับพยายามอภัยทานให้เขาไปเพื่อตัวเราจะได้ไม่ติดกรรมนะครับแล้วนอกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโลแล้ว มีท่านอื่นอีกไหมที่ใส่มนต์พระกาฬบอกได้เลยครับมีเยอะนะครับเกจิคณาจารย์ยุคสมัยก่อนมีหลายท่านนะครับเช่นหลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทองอันนี้ก็ใช่หลวงพ่อพุธวัดเขาไม้แดงอันนี้ก็ได้ยินว่าท่านมีนะแต่ท่านไม่ได้เรียกมนต์พระกาฬ อันนี้ท่านเรียกว่า วิชากระดอนสะท้อน นะครับก็จะเป็นลักษณะแนวเดียวกันแล้วครูบาอาจารย์สมัยก่อนก็มีหลายท่านนะครับเพียงแต่ว่าแต่ละสำนักก็จะเรียกไม่เหมือนกันตัวผู้ที่ห้อยแขวนวัตถุมงคลนะไม่ต้องไป โต้ตอบเขานะแค่เราคิดดีทำดีตามหน้าที่ของเราเดี๋ยวเขาจะแพ้ภัยไปด้วยความเกเรความสารเลวของเขาเองนะ อันนี้แหละครับวันนี้ก็มีมาเล่าให้ฟังเท่านี้แหละครับ